ครับ วันนี้เราจะมาแกงเนื้อใส่มะเขือหืนนะครับ น้ำมันเดือดแล้ว ใส่พริกแกง ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ พริกแกงผัดให้หอม วันนี้เราจะเล่นแกงเนื้อนะครับ ใส่มะเขือหืน วันนี้ก็ขึ้นมาจากซ่อมข้าวนะครับ ก็ทำกับข้าวมาเป็นกับแกล้มของพี่ทอง วันนี้ ใส่น้ำปลาเพื่อความหอมนะครับ พริกแกงต้องเอาไว้แบบนี้เลย โอ้โห พริกแกงเวลาผัดต้องใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ เราผัดพริกแกงไปก่อนนะครับ โอเค พริกแกงก็เริ่มหอมได้ที่แล้วนะครับ ก็จะใส่เนื้อที่เราหั่นนะครับ ไว้ ใส่ไปเลย วันนี้ทำจานเดียวนะครับ พอมะเขือ ถ้าเรากินไม่หมด มันก็จะบูดนะครับ ก็ทำแกงแต่ละมื้อก็แค่พอกินนะครับ ผัดให้ได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำ เราจะแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย โอเค เราให้เดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือหืนทีหลังนะครับ โอเค ก็พักไว้ก่อนให้เดือด แล้วนี่ก็มะเขือหืนที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลูกโดดด้วยนะครับ มะเขือหืนเราก็ตั้งหั่นแล้วก็คั้นเม็ดออกนะครับ นี่มะเขือหืนจะมีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตอนให้แกงเดือดก่อนนะครับ เมื่อแกงเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาใส่มะเขือหืนกันเลย นี่นะครับ มะเขือหืนกับลูกโดดใส่พร้อมกันไปเลยนะครับ เราจะใส่ไปลงไปเลยมะเขือหืน กะเพราเราก็เอาไว้ ใส่ที่หลังเพิ่มความหอมนะครับ คลุกคลิกนะครับวันนี้น้ำคลุกคลิก เราจะแกงแบบ น้ำคลุกคลิกนะครับ เดี๋ยว พักไว้สักครู่นะครับต้องปิดฝานะครับช่วงนี้ตอนนี้ต้องปิดฝา โอเค ปิดฝาพักไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาเปิดดูนะครับ เดือดแล้วนะครับเดือดแล้ว เดือดแล้วก็ โคลนโคลนโคลน โอเค แล้วเราก็จะมาใส่ เครื่องปรุง นะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ที่ขาดไม่ได้ เลยก็ นี่นะครับ เอาตาชูซะหน่อยแค่นี้พอนะครับนี่ตาชู ใส่ตาชูลงไป ใส่ตาชูลงไป ใส่ตาชูลงไปก็คนนิดหน่อย ใส่ตาชูลงไปแล้ว ตามด้วย กะเพรานะครับ กะเพราก็ใส่ทั้งก้านเลยนะครับ จะออกรสชาติ หอม หน้าตา นี่ สวยๆนะครับ น้ำใส่แค่นี้พอนะครับน้ำคลุกคลิกนี่ อร่อยนะครับ ถ้าใครชอบมะเขือหืนนี่ของเขาเลยนี่ตอนนี้ก็เสร็จ ใช้ได้แล้วครับนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับใช้ได้แล้วโอเค